สวัสดีทักทายเพื่อนๆคอบอลทุกๆท่านนะครับอยู่กับผมจ๊อช ฟันธงเช่นเดิมนะครับซึ่งวันนี้ก็เราจะอยู่กันที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันนี้ครับผมคัดมา ห้า คู่ซึ่งแต่ละคู่ก็น่าสนใจทั้งหมดเลยวันนี้จะเป็นคิวของบาร์เซโลนาจะรอเจอกับชักตาร์โดเนตนะครับแอตมาดริดจะไปเจอกับเซลติกนะครับเปแอสเชวันนี้จะทำบิ๊กแมตช์กับเอซีมิลานนิวคาสเซิลครับจะเจอกับบรูเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็แมนซิตี้จะไปเยือนประเทศสวิตเซอร์แลนด์จะไปเยือนทีมยัง บอยส์นะครับซึ่งทั้งหมดทั้งห้าคู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปดูผลฟุตบอลเมื่อวานกันหน่อยนะครับสำหรับผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับก็แน่นอนครับเมื่อวานทั้งบอลเต็งแล้วก็แนวทางสเต็ปทำเรื่องอีกแล้วนะนะครับเนื่องจากบอลเต็งสองตัวกินเต็มมาทั้งคู่แล้วก็สเต็ปเมื่อวานก็แตกแบบสวยๆเลยนะนะครับซึ่งบอลเต็งตัวแรกก็จะเป็นรายการลีกทูของประเทศอังกฤษนะครับบินนี้เนี่ยผมเลือกต่อนอร์ทเคาน์ตี้ไปที่ราคาครึ่งกบลูกนะครับจบเกมครับเป็นนอร์ทเคาน์ตี้เอาชนะนิวพอร์ตไปได้ด้วยสกอร์สามประตูศูนย์บินบอลเต็งตัวแรกก็กินเต็มตัวที่สองครับเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างยูเนียนเบอร์ลินกับนาโปลีคู่นี้ผมเลือกต่อนาโปลีไปที่ราคาครึ่งลูกซึ่งนาโปลีครับไม่ได้ประตูชัยจากแนวรับอย่างรามานี่เนี่ยมายิงในนาทีที่หกสิบกว่าแล้วก็จบเกมครับเป็นนาโปลีปิดจ็อบเอาชนะยูเนียนเบอร์ลินไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์บินบอลเต็งตัวที่สองก็กินเต็มนะครับซึ่งบอลเต็งทั้งสองตัวกินเต็มมาทั้งสองตัวสวยๆเลยนะครับบวกกับสเต็ปสามเมื่อวานอย่างที่บอกครับสเต็ปสามแตกแบบเต็มข้อเลยนะตัวแรกครับผมเลือกลองเรดบูลซาบวกซึ่งเรดบูลซาบวกไปเยือนอินเตอร์มิลานแล้วก็เป็นอินเตอร์มิลานนะเอาชนะเรดบูลซาบวกไปได้ด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งตัวแรกก็กินเต็มมานะตัวที่สองครับผมเลือกต่อบาลี่ไปที่ราคาครึ่งกับลูกจบเกมครับเป็นบาลี่เอาชนะชูบุรีไปได้ด้วยสกอร์สามประตูศูนย์ตัวที่สองก็กินเต็มตัวที่สามครับผมเลือกต่อไปที่เวสต์บอมนะเวสต์บอมเจอกับควีนพาร์คแล้วก็เป็นเวสต์บอมเอาชนะควีนพาร์คไปได้ด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ตัวที่สามก็กินเต็มเรียกได้ว่าทั้งสามตัวในชุดสเต็ปสามกินเต็มมาทั้งสามตัวแบบเต็มข้อก็ยินดีกับสมาชิก วี วี ไอ พี ทุกๆท่านที่ได้ตามทุกๆบินเรียกได้ว่าเมื่อวานครับทุกๆบินตีบวกทุกบินเลยและแน่นอนครับถ้าเพื่อนท่านใดนะครับต้องการรับทีเด็ดบอลเต็งแล้วก็แนวทางสเต็ปก็สามารถแอดไลน์ที่โชว์อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มในกลุ่ม H นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างบาร์เซโลนาจะไปบ้านต้อนรับการมาเยือนของชักตาร์โดเน็ตนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามคัมนูจะเตะกันในเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้านะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับบาร์เซโลนาอยู่อันดับที่หนึ่งนำจ่าฝูงอยู่ตอนนี้นะครับแข่งไปแล้วสองนัดชนะไปสองเกมรวดยิงได้หกยังไม่เสียประตูมีหกคะแนนเต็มครับส่วนฝั่งชักตาร์โดเน็ตอยู่อันดับที่สามแข่งไปแล้วสองนัดชนะหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมยิงได้สี่เสียไปห้าประตูมีอยู่สามคะแนนนะครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับบาร์เซโลนาเก็บชัยชนะไปได้สามนัดเสมอกันหนึ่งนัดแล้วก็เป็นชักตาเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เป็นเกมที่บาร์เซโลนานะครับบุกไปเอาชนะชักตามาด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์เมื่อปี ส องพันสิบเอ็ด นู่นเลยทีเดียวนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา ห้า นัดหลังสุดในช่วงฤดูกาลนะครับบาร์เซโลนาครับเก็บชัยชนะไปได้ สาม แล้วก็เสมอไป สอง เกมโดยที่ในรอบ ห้า เกมหลังสุดนี้บาร์เซโลนาไม่เคยแพ้ใครเลยเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บาร์เซโลนานะครับเปิดบ้านเอาชนะแอตเลติกบิลเบาไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ผลประกอบการของบาร์เซโลนาในรอบ ห้า เกมบาร์เซโลนาพาทำเงินไปที่หนึ่งเกมพาลบไป สี่ เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนฝั่งชักตาร์โดเนตฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดชักตาชนะไป สี่ แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่ชักตาเปิดบ้านเอาชนะเลโบดินไปได้ด้วยสกอร์สามประตูศูนย์ผลประกอบการของชักตาในรอบ สาม เกมชักตาพาทำเงินไปที่ สอง เกมพาลบไป หนึ่ง เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับและความพร้อมของเกมในวันนี้ของทั้ง สอง ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านบาร์เซโลนาภายใต้การคุมทีมของชาบี้เอเนเดสวันนี้ครับบาร์ซ่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับแนวรับก็จะมีเอนิโกมาติเนสจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง สาม คนก็จะมีอิคายกุดูกันโอริออลโรเมอูแล้วก็เฟอร์มินโลเปสนะครับโดยที่สามในลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นชอฟิลิกเฟรันตอเลสแล้วก็ลามินยามาลนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับชักตาโดเนตวันนี้คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะมียาโรสลาฟลากิสกี้จะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์ตัวรับคาดว่าจะเป็นตาลัสเตปาเนนโกนะครับแล้วก็มิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นจอร์จี้ซูดาคอฟนะครับจะเล่นคู่กับเยกอร์นาซาลีนาหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางดานิโลซิคานจะลงลาตาข่ายในวันนี้ซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เป็นบาร์เซโลนาต่อที่ราคา สอง ลูกบางสำนักก็เป็นบาร์ซ่าต่อที่ราคา สอง ลูกควบนะครับราคาณตอนนี้ราคามาอยู่ที่เจ้าบ้านบาร์เซโลนาต่อที่ราคา สอง ลูกถ้าเราไปต่อฝั่งบาร์เซโลนาราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ ถ้าเราไปลองฝั่งชักต้าราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้า นะครับก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมถ้ามองถึงผลงานบนตารางคะแนนในกลุ่มนี้นะครับก็ชัดเจนนะบาร์เซโลนาทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมบาร์ซ่าครับเก็บชัยชนะได้สองเกมจากการลงเล่นไปสองนัดมีหกคะแนนเต็มแล้วก็ที่น่าสนใจก็เป็นเกมรุกของบาร์ซ่ากดได้หกเม็ดจากสองเกมนะแล้วก็ clean sheet ทั้งสองนัดเลยนะครับส่วนฝั่งชักตาโดเนตเนี่ยก็ชนะไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะเก็บมาได้สามคะแนนถือว่าชักตาก็ผลงานก็ทรงๆอยู่นะครับและ head to head ครับคู่นี้เจอกันทีไรก็จะเป็นบาร์เซโลนามักจะทำผลงานได้ดีกว่าถึงแม้ว่าการเจอกันของทั้งสองทีมจะย้อนไปไกลถึงปี สองพันสิบเอ็ด หรือว่าปี สองพันแปด สองพันเก้า เลยนะบวกกับฟอร์มก็เล่นครับทั้งสองทีมก็อยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีโดยเฉพาะฝั่งเจ้าบ้านบาร์เซโลนาไม่แพ้ใครมาแล้วห้าเกมติดต่อกันนะนะครับแล้วก็สามารถเก็บชัยชนะได้สามเกมส่วนฝั่งชักตาก็ฟอร์มดีเหมือนกันเก็บชัยชนะได้สี่เกมจากห้าเกมสุดแล้วก็มีเกมแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเพราะฉะนั้นฉะนั้นจากภาพรวมของผลงานที่ผ่านมานะครับก็เรียกได้ว่าบาร์เซโลนายังคงรักษามาตรฐานของตัวเองไว้ได้อย่างดีเยี่ยมแต่หนึ่งจุดที่น่าสนใจครับวันนี้ครับทัพบาร์เซโลนามีผู้เล่นตัวหลักบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะเลยนะไม่ว่าจะเป็นชูดคุนเด้เซกี้เรเบโตเฟงกี้เดยองลาฟินยาเปดี้แล้วก็โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับรายชื่อผู้เล่นหนูเนี่ยมีการบาดเจ็บทั้งหมดเลยบวกกับอีกหนึ่งรายกาบี้ก็ยังคงติดโทษแบนซึ่งการขาดหายไปของตัวหลักบาร์เซโลนาผมมองว่าส่งผลกระทบต่อทีมแน่นอนจากรายชื่อที่เอ่ยเมื่อสักครู่นี้นะครับถือว่าเป็นตัวสำคัญของบาร์เซโลนาเกือบทั้งหมดเลยใช่ครับจากกำแพงที่ตั้งไว้วันนี้เป็นบาร์เซโลนาต่อที่ราคาสองลูกส่วนตัวผมมองว่าวันนี้ก็ถ้าเทียบกับขุมกำลังชุดนี้ของบาร์เซโลนากับ line up ของฝั่งชักตาโดเนตผมก็ยังมองว่าฝั่งบาร์เซโลนาดูเหนือกว่าเล็กน้อยและเกมนี้ผมอ่านว่าทัพบาร์เซโลนานะครับจะเก็บสามแต้มในบ้านได้แต่อย่างที่บอกครับด้วยราคาสองลูกผมมองว่ามันแรงไปหน่อยฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ชักตาโดเนต คาดว่าวันนี้ชักตาร์ โดเนตจะแพ้ไม่เกินเรทราคาที่ต่อรองฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สองนะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเป็นกลุ่มในกลุ่ม E นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างเซลติกครับจะไปบ้านต้อนรับการเยือนของแอตเลติโก้ มาดริดนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเซลติกพาร์คจะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเซลติกตัวนี้อยู่อันดับที่สี่แข่งไปแล้วสองนัดแพ้ไปสองเกมรวดยิงได้หนึ่งเสียไปสี่ประตูยังไม่มีคะแนนนะครับส่วนฝั่งแอตมาดริดอยู่อันดับที่หนึ่งแข่งไปแล้วสองนัดชนะไปหนึ่งแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมยังไม่แพ้ใครยิงได้สี่เสียไปสามประตูมีอยู่สี่คะแนนครับสถิติ head to head ครับคู่นี้เคยเจอกันอยู่สองครั้งนะครับก็เป็นแอตมาดริดเอาชนะเซลติกได้ทั้งสองครั้งเป็นปี สองพันสิบเอ็ดนู่นเลยนะเกมแรกเป็นแอตมาดริดเอาชนะไป สองศูนย์ แล้วก็เกมที่สองครับเป็นแอตมาดริดเอาชนะเซลติกไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์นะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเซลติกครับเก็บชัยชนะไปได้สี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เซลติกบุกไปเอาชนะฮาร์ทมาได้ด้วยสกอร์สี่ประตูหนึ่งผลประกอบการของเซลติกในรอบห้าเกมเซลติกพาทำเงินไปที่สองเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนฝั่งแอตมาดริดฟอร์มห้านัดหลังสุดแอตเลติโก้ มาดริดเก็บชัยชนะมาได้ทั้งห้าเกมรวดโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แอตมาดริดบุกไปเอาชนะเซลตาบิโกมาได้ด้วยสกอร์สามประตูศูนย์ผลประกอบการของแอตมาดริดในรอบห้าเกมแอตมาดริดพาทำเงินไปที่สี่เกมพาลบไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเซลติกคาดว่าวันนี้ครับเซลติกจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับแนวรับก็จะมีเรียมสเกลจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนวันนี้คาดว่าจะใช้แมตต์โอไลลี่คัลลัมแม็กเกเกอร์แล้วก็เรียวฮาตเตะนะครับโดยที่สามแนวรุกวันนี้คาดว่าจะเป็นลุยส์พาม่าเคลงอฟฟูรุฮาชิแล้วก็ไดเซนมาเอดะนะครับส่วนฝั่งแอตมาดริดวันนี้คาดว่าน่าจะมาในระบบ สาม ห้า สอง นะครับแนวรับก็จะมีอักเซลวิเซลจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นโรดริโกเดปอลโกเก้แล้วก็มาร์กอสยอรันเต้นะครับโดยที่คู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นอองตวนกิสมันจะเล่นหน้าคู่กับอันวาโรโมราต้านะครับซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ฝั่งทีมเยือนอย่างแอตมาดริดต่อที่ราคาครึ่งลูกบางสำนักก็เป็นแอตมาดริดต่อที่ราคาครึ่งลูกแล้วก็หลายๆสำนักดูเหมือนว่าราคาจะไหลไปที่แอตมาดริดต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับราคาณตอนนี้ราคาก็อยู่ที่แอตมาดริดต่อที่ราคาครึ่งลูกถ้าเราไปลองฝั่งเซลติกราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าแปด ถ้าเราไปต่อฝั่งแอตเลติโก้ มาดริดราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง นะครับซึ่งคู่นี้ครับก็เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมถ้ามองถึงผลงานบนตารางคะแนนก็ชัดเจนครับแอตมาดริดผลงานก็ดูดีกว่าเซลติกเนื่องจากเซลติกครับลงเล่นไปสองนัดในแชมเปี้ยนลีกนะฮะก็แพ้ไปที่สองเกมรวดเรียกได้ว่าการเล่นคัดเลือกในรอบนี้นะครับก็เซลติกทำผลงานได้ไม่ดีนะครับแต่ถ้าเรามาส่องถึงฟอร์มการเล่นเนี่ยทั้งสองทีมอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีทั้งคู่นะโดยเฉพาะในทีมอย่างแอตเลติโก้ มาดริดที่เก็บชัยชนะมาได้ทั้งห้าเกมรวดส่วนฝั่งเจ้าบ้านเซลติกก็ผลงานดูดีนะเซลติกก็สามารถเก็บชัยชนะได้สี่เกมแล้วก็มีแพ้ไปหนึ่งเกมนะครับแต่ถ้าเรามาดูดีนะทีมที่เซลติกเจอนะครับก็จะเป็นทีมในเกรดของสกอตติชพรีเมียร์ลีกนะครับไม่ว่าจะเป็นฮาร์ทคิวมานอกมาเทวิลแล้วก็ลิฟวิงสตันเนี่ยรายชื่อทีมเหล่านี้เซลติกเอาชนะไปได้อย่างไม่ยากนะแต่พอเซลติกมาเจอกับลาซิโอในเกรดของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เซลติกก็แพ้คาบ้านไปแล้วหนึ่งเกมในเกมนั้นนะครับเทียบกับฝั่งแอตเลติโก้ มาดริดถึงแม้ว่าบรรดาทีมในลาลิก้าที่แอตมาดริดเจอก็เอาชนะไปได้อย่างไม่ยากแต่เกรดอย่างเซลตาบิโก้เรอัลโซซิดัดโอซาซูนาพวกนี้เนี่ยก็ยังคงดูเหนือกว่าทีมที่เซลติกเจอบวกกับเกมแชมเปี้ยนลีกก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นแอตมาดริดเอาชนะเฟนูไปได้ สามสอง นั่นก็บ่งบอกว่าณชั่วโมงนี้ทีมเยือนอย่างแอตมาดริดค่อนข้างจะแข็งแกร่งเป็นอย่างมากถ้าเทียบกับฝั่งเซลติกแล้วเกมนี้ผมอ่านว่าเจ้าบ้านอย่างเซลติกรอดยากจริงๆใช่ครับจากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาคู่นี้ครับถ้าจะเลือกฟันนะส่วนตัวผมขอเลือกไปที่ทีมเยือนอย่างแอตเลติโก้ มาดริดที่มีความแข็งแกร่งมากกว่าแล้วก็มีความเขี้ยวมากกว่าเกมนี้ผมอ่านว่าแอตเลติโก้ มาดริดจะบุกมาเอาชนะเซลติกไปได้อย่างไม่ยากฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สามนะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มในกลุ่ม F นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างปารีส แซงต์ แชร์กแมงจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอซี มิลานนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามปาร์คเดอะแปงจะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเปแอสเชครับอยู่อันดับที่สองแข่งไปแล้วสองนัดชนะไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมยิงได้สามเสียไปสี่ประตูมีอยู่สามคะแนนนะครับส่วนฝั่ง เอซี มิลานนะครับอยู่อันดับที่สามแข่งไปแล้วสองนัดเนี่ยเสมอไปสองเกมรวดยังยิงไม่ได้ยังไม่เสียประตูมีอยู่สองคะแนนครับสถิติ head to head คู่นี้เคยเจอกันอยู่หนึ่งครั้งก็เมื่อปี สองพันสิบสอง เป็นเกมกระชับมิตรนะครับเกมนั้นเนี่ยเป็น เอซี มิลานเอาชนะเปแอสเชไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเปแอสเชครับเก็บชัยชนะไปได้สามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เปแอสเชเปิดบ้านเอาชนะสตาร์บุกมาได้ด้วยสกอร์สามประตูศูนย์ผลประกอบการของเปแอสเชในรอบห้าเกมเปแอสเชพาทำเงินไปที่สามเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับ เอซี มิลานฟอร์มห้านัดหลังสุด เอซี มิลานชนะไปสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ เอซี มิลานเปิดบ้านแพ้กับยูเวนตุสไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ผลประกอบการของมิลานในรอบห้าเกมมิลานพาทำเงินไปที่สี่เกมพาลบไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเปแอสเชปารีส แซงต์ แชร์กแมงในวันนี้คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับแนวรับก็จะมีมาควินยอสจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนวันนี้คาดว่าจะเป็นฟาเบียนลุยส์มาเนลกานเต้แล้วก็วิทินยานะครับโดยที่สามในลูกวันนี้คาดว่าจะใช้อุสมานเดมเบเล่กอนซาโลรามอสแล้วก็คิเรนเอ็มบัปเป้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับมิลานคาดว่าน่าจะมันในระบบ สี่ สาม สาม เช่นเดียวกันนะครับแนวรับก็จะมีฟิอาโกโทมาริจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนวันนี้คาดว่าจะเป็นยูนุสมูซายอสซินดอลลี่แล้วก็เทียนี่ไรเดอร์นะครับโดยที่สามในลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นคริสเตียนบูลิซิตโอเรียชิลูแล้วก็ลาเฟลเลเอานะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้าน เปแอสเช ปารีส แซงต์ แชร์กแมงต่อที่ราคาครึ่งกบลูกนะครับราคาหน้าตอนนี้ราคายังอยู่ที่ เปแอสเช ต่อที่ราคาครึ่งกบลูกถ้าเราไปต่อฝั่ง เปแอสเช ราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ถ้าเราไปลองฝั่ง เอซี มิลานราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ นะครับก็ซึ่งคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมถ้ามองถึงฟอร์มและผลงานบนตารางคะแนน ทั้ง สอง ทีมไม่ต่างกันสักเท่าไหร่มิลานครับผ่านไป สอง เกมเสมอไป สอง เกมรวดแล้วก็ยังยิงไม่ได้ยังไม่เสียประตูเลยนะส่วนฝั่งเปเชเจ้าบ้านนะครับก็ผ่านไป สอง เกมชนะไป หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมเก็บมาได้ สาม คะแนนทั้ง สอง ทีมอยู่ในช่วงที่ฟอร์มไม่ได้เปรี้ยงป้างถ้ามองแค่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแต่ว่าฟอร์มณปัจจุบันทั้ง สอง ทีมถือว่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีนะเนื่องจากทั้ง สอง ทีมนะครับเก็บชัยชนะได้ สาม เกมเหมือนกันมีเสมอไป หนึ่ง เกมเหมือนกันแล้วก็มีเกมแพ้ไป หนึ่ง เกมเหมือนกันนะนะครับแต่ว่าการทำเงินเนี่ยก็ต่างกันเล็กน้อยนะครับฝั่งเจ้าบ้านเปเชทำเงินได้ สาม เกมจาก ห้า เกมหลังสุดส่วนฝั่งเอซีมิลานทำเงินได้ สี่ เกมจาก ห้า เกมหลังสุดยิ่งถ้าเรามาดู line up นะครับก็ทั้ง สอง ทีมก็เป็นผู้เล่นเกือบชุดใหญ่เหมือนกันนะซึ่งฝั่งเปเชนะครับตัวที่เกมรุกก็จะเป็นอุสมันเดมเบเล่กอนซาโลรามอสแล้วก็คิเลียนเอ็มบัปเป้ถือว่าเป็นสามนรุกที่ค่อนข้างจะอันตรายเช่นเดียวกับเอซีมิลานครับก็จะมีลาเฟเรอัลชิรูแล้วก็คริสเตียนบูริสิตเนี่ยเป็นสามในรุกก็ถือว่าทั้ง สอง ทีมมีเกมรุกค่อนข้างจะดุดันด้วยกันทั้งคู่โดยเฉพาะในรายของเปเชแต่จากภาพรวมและ rate ราคาที่เปิดมาในวันนี้นะครับเป็นเจ้าบ้านอย่างเปเชต่อที่ราคาครึ่งคุบลูกเนี่ยส่วนตัวผมก็ยังมองว่าด้วยศักยภาพทีมของฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยก็ถือว่าเป็นมาตรฐานทีมที่ค่อนข้างจะดูดีนะบวกกับวันนี้ครับเปเชได้เล่นในปาร์คเดอะแปงได้เล่นในบ้านดูทรงแล้วเกมนี้จะเป็นเปเชนะครับจะเปิดเกมลุกบุกใส่เอซีมิลานแต่ถึงนะครับทีมเยือนอย่างเอซีมิลานช่วงหลังที่ผ่านมาก็ถือว่าทำผลงานได้ดีถึงแม้ว่าเกมล่าสุดจะไปแพ้กับยูเว่มาแต่เกมนี้ผมอ่านว่าด้วยศักยภาพทีมของมิลานแล้วก็ผลงานที่ผ่านมาผมมองว่ามิลานนะครับยังมีดีพอนะที่จะมาแชร์แต้มออกไปได้ฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่าง เอซี มิลานผมอ่านว่าวันนี้เกมรับของ เอซี มิลานจะเอาอยู่ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สี่นะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มในกลุ่ม F อีกหนึ่งคู่ก็จะเป็นคู่ระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเซนต์เจมส์พาร์คจะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับนิวคาสเซิลตอนนี้อยู่อันดับที่หนึ่งแข่งไปแล้วสองนัดชนะไปหนึ่งแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมยิงได้สี่เสียไปหนึ่งประตูมีอยู่สี่คะแนนนะครับส่วนฝั่งดอร์ทมุนด์อยู่อันดับที่สี่แข่งไปแล้วสองนัดเนี่ยเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมยังยิงไม่ได้เสียไปสองประตูมีอยู่หนึ่งคะแนนนะครับสถิติ head to head ครับคู่นี้ก็จะเป็นเกมแรกที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับนิวคาสเซิลเก็บชัยชนะไปได้สี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมโดยที่ในรอบเกมหลังสุดนี้นิวคาสเซิลไม่เคยแพ้ใครเลยเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่นิวคาสเซิลนะครับเปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูศูนย์ผลประกอบการของนิวคาสเซิลในรอบห้าเกมนิวคาสเซิลพาทำเงินไปที่สี่เกมพาลบไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนฝั่งดอร์ทมุนด์ฟอร์มห้านัดหลังสุดดอร์ทมุนด์ชนะไปสี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมโดยที่ในรอบเกมหลังสุดดอร์ทมุนด์ก็ไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ดอร์ทมุนด์เปิดบ้านเอาชนะแวร์เดอร์เบรเมนไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ผลประกอบการของดอร์ทมุนด์ในรอบห้าเกมดอร์ทมุนด์พาทำเงินไปที่สองเกมยกไปหนึ่งเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนิวคาสเซิลโดยที่วันนี้ครับคาดว่านิวคาสเซิลจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับแนวรับก็จะมีฟาเบียนชาจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนวันนี้ก็จะมีชอนลองสตาฟบูโน่กิมาไลส์แล้วก็เจอรินตันสามในลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นมิเกลอาเมรอนอเล็กซานเดอร์ไอซักแล้วก็อันโทนีกอนดอนนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับดอร์ทมุนด์วันนี้คาดว่าดอร์ทมุนด์จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะเป็นแมตต์ฮุมเมลจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นเอมเรชานนะครับจะเล่นคู่กับมาเซลซิบิเซอร์โดยที่สามในโลกวันนี้คาดว่าจะเป็นดอนเยลมาเล่นมาโก้ลอยส์แล้วก็จูเลียนบันหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางนิคลาสฟูคุกจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ซึ่งเรทราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลต่อที่ราคาครึ่งกบลูกนะครับราคาณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่เจ้าบ้านนิวคาสเซิลต่อที่ราคาครึ่งกบลูกถ้าเราไปต่อฝั่งนิวคาสเซิลราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง ถ้าเราไปลงฝั่งดอร์ทมุนด์นะครับราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์แปด นะครับก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่เรียกได้ว่าผลงานบนตารางคะแนนแตกต่างกันพอสมควรนิวคาสเซิลครับเก็บชัยชนะได้หนึ่งเกมเสมอหนึ่งเกมยังไม่แพ้ใครจากการลงเล่นไปสองนัดเนี่ยเสียไปหนึ่งประตูแล้วก็ยิงได้สี่มีอยู่สี่คะแนนนะครับส่วนฝั่งดอร์ทมุนด์ผลงานก็ย่ำแย่นะถ้านับเฉพาะผลงานในแชมเปี้ยนลีกนะครับยังไม่ชนะใครจากการลงเล่นไปสองนัดนะครับแล้วก็มีเสมอไปหนึ่งแพ้ไปหนึ่งเกมเป็นฝั่งดอร์ทมุนด์นะยังยิงประตูคู่แข่งไม่ได้ในรายการนี้นะครับแล้วก็เสียไปถึงสองประตูตรงนี้ก็เป็นความแตกต่างของทั้งสองทีมจากการผ่านไปสองนัดแรกนะครับส่วนภาพรวมของฟอร์มการเล่นทั้งสองทีมถือว่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีเหมือนกันนะเนื่องจากทั้งสองทีมนะครับเก็บชัยชนะได้สี่เกมจากห้าเกมหลังสุดแล้วก็เป็นทั้งสองทีมมีเกมเสมอไปหนึ่งเกมโดยที่ทั้งสองทีมนี้นะครับไม่เคยแพ้ใครจากห้าเกมหลังสุดเหมือนกันเลยแต่ที่แตกต่างนะครับฝั่งดอร์ทมุนด์เนี่ยสามารถทำเงินได้แค่สองเกมจากห้าเกมหลังสุดส่วนฝั่งนิวคาสเซิลสามารถทำเงินได้สี่เกมจากห้าเกมหลังสุดตรงนี้ก็ถือว่าเป็นนิวคาสเซิลมักจะทำเงินในช่วงหลังนี้เลยก็ว่าได้นะครับซึ่งถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยฝั่งนิวคาสเซิลกับฝั่งดอร์ทมุนด์จาก line up ที่ออกมานะฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยเกมรุกก็เป็นผู้เล่นที่สดใหม่เรียกได้ว่าเป็นขุมกำลังเกมรุกที่ยังเป็นวัยรุ่นถ้าเทียบกับฝั่งดอร์ทมุนด์ที่ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีอายุกันพอสมควรเลยตรงนี้เนี่ยผมมองว่าจะเป็นข้อแตกต่างอย่างชัดเจนเนื่องจากนิวคาสเซิลครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่มีทีมเวิร์คค่อนข้างจะดีเยี่ยมบวกกับเกมรุกของนิวคาสเซิลก็ค่อนข้างจะหลากหลายถ้าเทียบกับฝั่งดอร์ทมุนด์แล้วณชั่วโมงนี้ส่วนตัวผมมองว่านิวคาสเซิลยังคงดูเหนือกว่าเล็กน้อยแต่อย่างที่บอกครับเกมรุกของนิวคาสเซิลณชั่วโมงนี้น่ากลัวเป็นอย่างมากฉะนั้นเมื่อมองจากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาเกมนี้ผมอ่านว่าเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลมีโอกาสสูงมากที่จะเก็บสามแต้มได้เนื่องจากณชั่วโมงนี้นิวคาสเซิลกำลังมั่นใจสุดๆโดยเฉพาะในเกมที่แล้วนิวคาสเซิลก็เปิดบ้านเอาชนะ เปแอสเชในรายการนี้ด้วยฉะนั้นเกมนี้ผมอ่านว่านิวคาสเซิลจะเปิดบ้านเฉือนชนะไปได้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่สาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะเก็บสามแต้มในบ้านได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ห้านะครับปิดท้ายกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มในคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างยังบอยครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามสตาดิโอแวงคอฟนะครับจะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับยังบอยครับอยู่อันดับที่สามแข่งไปแล้วสองนัดเนี่ยยังไม่ชนะใครเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งเกมยิงได้สามเสียไปห้าประตูมีอยู่หนึ่งคะแนนส่วนฝั่งซิตี้ครับอยู่อันดับที่หนึ่งแข่งไปแล้วสองนัดชนะไปสองเกมรวดยิงได้หกเสียไปสองประตูมีอยู่หกคะแนนเต็มนะครับสถิติ head to head ครับคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันนะครับเกมนี้จะเป็นเกมแรกที่ทั้งสองทีมจะได้ฟาดแข่งกัน ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการยังบอยครับเก็บชัยชนะไปได้ สอง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ยังบอยครับไปเสมอกับซูริกไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูศูนย์ผลประกอบการของยังบอยในรอบห้าเกมนะครับยังบอยพาทำเงินไปที่ สอง เกมยกไป หนึ่ง เกมพาลบไป สอง เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนฝั่งทีมเยือนครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดซิตี้ชนะไป สอง แล้วก็แพ้ไป สาม เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะไบรตันไปได้ด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งผลประกอบการของซิตี้ในรอบเกมซิตี้พาทำเงินไปที่ หนึ่ง เกมพาลบไป สี่ เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อที่ราคา สอง ลูกบางสำนักก็เป็นซิตี้ต่อที่ราคาลูกครึ่งครบสองแต่ว่าราคาณตอนนี้ราคามาอยู่ที่ซิตี้ต่อที่ราคา สอง ลูกถ้าเราไปลองฝั่งยังบอยเจ้าบ้านราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ถ้าเราไปต่อฝั่งซิตี้ราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง สอง ทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนในแชมเปี้ยนลีกนี้นะครับก็เป็นซิตี้ทำผลงานได้ดีกว่าชัดเจนเลยซิตี้เก็บชัยชนะได้ สอง เกมรวดส่วนฝั่งยังบอยนะครับยังไม่ชนะใครแล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมมีเสมอไป หนึ่ง เกมเก็บได้เพียง หนึ่ง คะแนนจากการลงเล่นไปสองนัดเพียงเท่านั้นเองนะครับบวกกับฟอร์มการเล่นนะครับก็ถือว่ายังบอยอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดูดีกว่าซิตี้นะถ้ามองถึงภาพรวมนะครับเนื่องจากยังบอยมีเกมแพ้ไปเกมเดียวแล้วก็เป็น สี่ เกมหลังสุดที่ยังบอยนะครับไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับส่วนฝั่งซิตี้ก่อนหน้านี้ถือว่าฟอร์มค่อนข้างจะออกทะเลไปไกลถ้าเราสังเกตชัดๆเลยนะก่อนหน้านี้นะครับที่ซิตี้แพ้เนี่ยแต่ละเกมที่แพ้ซิตี้จะไม่มีชื่อของโรดี้มิดฟิลด์ห้องเครื่องตัวเก่งแต่ณชั่วโมงนี้ครับโรดี้ก็กลับมาประจำการตำแหน่งแล้วโดยที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างยังบอยนะครับก็จะมีโจเอลมอนเตโรจะเป็นตัวสร้างสรรค์เกมนะครับคู่หน้าคาดว่าจะเป็นเซริกเอเตนจะเล่นหน้าคู่กับเมเชกอีเรียนะครับส่วนฝั่งซิตี้ line up ที่ออกมาก็ถือว่าเป็นเพื่อนชุดใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับโดยที่เกมรับก็จะมีลูเบนดิอาร์สคุมบัญชาการในเกมรับอย่างที่บอกครับวันนี้ครับซิตี้ก็ยังคงมีโรดี้เป็นห้องเครื่องเล่นคู่กับมาเตโอโควาซิชนะครับโดยที่สามในโลกวันนี้ก็จะเป็นฟิลโฟเดนยูเรนอัลวาเรสและก็แบร์นาร์โดซิวาหน้าเป้าก็จะเป็นอาวุธหนักอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์จะลงล่าตาข่ายแนวนี้ถ้าเทียบกันแล้วผมมองว่าวันนี้ซิตี้มีโอกาสสูงมากที่จะบุกมาเก็บสามแต้มเนื่องจากศักยภาพทีมถ้าเทียบกันแบบนักเตะตัวตัวปอนด์ต่อปอนด์นะครับซิตี้ดูเหนือกว่าทุกตำแหน่งฉะนั้นเกมนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะสามแต้มผมมองว่าซิตี้จะบุกมาเก็บไปได้อย่างไม่ยากแต่จากกำแพงที่ตั้งไว้เป็นซิตี้ต่อที่ราคาสองลูกคู่นี้ส่วนตัวผมขอไปลุ้นกับทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ดีกว่าคาดว่าถ้าเราเลือกเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็จะมีลุ้นอยู่สองอย่างนะไม่รอลุ้นเจ้าก็รอลุ้นเจียฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้ง ห้า คู่ในวันนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมดทั้ง ห้า คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับบาร์เซโลนากับชักตาร์โดเน็ตคู่นี้เลยเปิดมาเป็นบาร์เซโลนาต่อที่ราคา สอง ลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ชักตาคู่ที่สองครับเซลติกกับแอตเลติโก้ มาดริดคู่นี้เรทเปิดมาเป็นแอตมาดริดต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่แอตมาดริดคู่ที่สามปารีส แซงต์ แชร์กแมงกับเอซี มิลานคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเปแอสเชปารีสต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่มิลานคู่ที่สี่ครับนิวคาสเซิลกับดอร์ทมุนด์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นนิวคาสเซิลต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่นิวคาสเซิลและคู่ที่ห้ายังบอยกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้เรทเปิดมาเป็นทีมเยือนอย่างซิตี้ต่อที่ราคาสองลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ และท้ายที่สุดนี้ผมจ๊อดก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไป อีกหนึ่งช่องทางที่ไลน์นะครับ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code สามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ วี วี ไอ พี กันได้นะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไป ถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจ๊อดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยๆนะครับ สวัสดีครับ